แทนแทนสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับโอ้โห มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยวันนี้เราอยู่กับใครครับ อยู่กับปลาโลมาโอ้โห ตัวใหญ่มากครับ เป็นรูปปั้นปลาโลมามาดูสิ อือหือมีทั้งสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะครับ นี่มีสีชมพูด้วย มีอย่างละสองตัวนะครับ นี่เราอยู่ที่สวนน้ำนะครับ นี่เห็นไหม เด็กๆว่ายน้ำกันเต็มไปหมดเลยโอ้โหมีหมอกด้วยนะครับ หมอกสวยมากดูสิเห็นไหม นี่ให้ดูรอบๆนะครับสวนน้ำที่จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่นี่เป็นบรรยากาศโอ้โหสวยมากครับกำแพงเนี่ยอะ มาเรามารีวิวพวกนี้ต่อดีกว่า ตัวแรกเอาใครดี เอาเจ้าวัวดีกว่ามานี่ครับคือเจ้าวัว เอาเจ้าวัวไปวิ่งนะครับ อ่ะ ยืนรอนี้ก่อนนะครับเจ้าวัวครับ ม้าลายครับ ช้างช้างน้อยอ่ะมา เดี๋ยวเราเอามาวิ่งแข่งวิ่งแข่งกันนะครับอ่ะแล้วก็เหลืออีกสองตัวครับคิงคองแล้วก็เจ้าควาย นะครับอ่ะเปิดตัวไหนก่อนดีอ่ะเปิดเจ้าควาย เจ้าควายก่อนเลยอ่ะ ไปควายวิ่ง อืม ม้าลาย นะครับม้าลาย อันนี้ก็เจ้าช้าง ช้าง นี่ก็เจ้าช้างน้อยนะครับ คิงคองนะครับ อันนี้ก็เจ้าวัว อ่าดูกันเลย โอเคลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย